จากที่เราได้สอนนักเรียน VIP เราก็เลยเพิ่งได้รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจนะว่า DW เนี่ยมันสำคัญต่อการเทรดมากแค่ไหน มันสำคัญต่อการปั้นพอร์ตมากแค่ไหน โดยเฉพาะคนที่มีเงินลงทุนน้อยๆอะนะ คุณเสียเปรียบตั้งแต่คุณมีเงินน้อยแล้วนะ แล้วคุณจะมาเสียเปรียบเรื่องความรู้อีก ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง DW ว่ามันสำคัญมากจริงๆนะ อันนี้เป็นความลับของ trader เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะมาเล่าเรื่องความลับเรื่องนี้ให้ฟัง
Run.
อันดับแรกเลยนะ ในกรณีที่คุณมีเงินน้อยนะ ใครมีเงินเท่าไหร่ก็ไปประยุกต์ใช้เอาเองแล้วกันนะ สมมุติว่าคุณมีเงิน 100,000 บาท ถ้าคุณซื้อหุ้นในราคา 0.30 คุณจะซื้อได้ทั้งหมด 300,000 กว่าหุ้นใช่ไหม 333,000 หุ้น แล้วในกำไรต่อช่อง คุณก็จะได้กำไรต่อช่องที่ 3,330 บาท แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณซื้อหุ้นที่เกิน 1 บาท 2 บาท หรือ 3 บาทจำนวนหุ้นมันก็จะน้อยลง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อหุ้นในราคา 3 บาท คุณจะซื้อได้แค่ 33,000 หุ้นเองนะ โดยใช้วงเงินเดียวกันอ่ะแล้วเรามาดูเปรียบเทียบกันซิว่า profit ต่อช่องเนี่ยคุณจะได้ profit เท่าไหร่ ถ้าคุณซื้อหุ้นหลักสตางค์คุณจะได้ profit ต่อช่องเนี่ยนะ profit ก็คือกำไรอะนะกำไรต่อช่องนะคะ 3,000 กว่าบาท แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณซื้อหุ้น 3 บาทขึ้นไป คุณจะได้กำไรต่อช่องเนี่ย600 กว่าบาท แล้วมันสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่านักเรียนรู้ไหมว่า เวลาที่เรามีความรู้แล้วอะเราจะไม่สามารถหา DW ที่มันเคลื่อนที่ราคา 1 ช่องได้เลยหรอ คุณเคลื่อนที่แค่ 1 ช่องอะคุณได้กำไร 3,000อะครูถามว่าทุกวันนี้ทำงานประจำเงินเดือนเท่าไหร่ สมมุติว่าคุณเงินเดือน 20,000 ถ้าหาร 30 วันเนี่ยคุณตกวันเท่าไหร่ 600-700 หรือเปล่า คุณเล่นหุ้นวันเดียวคุณได้ 3,000 ครูไม่ได้ดูถูกงานประจำแต่ครูกำลังจะบอกว่าถ้าเราคิดเรื่องนี้ดีๆอ่ะมันสำคัญมากเลยนะไอ้ DW เนี่ยมันคือ growth mindset อ่ะมันคือ mindset ที่จะปั้นพอร์ตเงินล้าน แล้วนักเรียนรู้ไหมว่า DW เนี่ยมันสามารถปั้นพอร์ตได้เร็วมาก โดยที่เทคนิคนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่ครูพิชิตล้านแรกได้นะ ครูไม่เคยบอกใคร แต่ตั้งใจเอามาให้จริงๆ คนที่ได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีนะคะ แล้วมีหลายคนนะที่ปั้นพอร์ตเงินล้านจาก DW ได้นะคะ แต่เขาไม่ได้เอามาบอกแบบนี้ครูจะบอกให้นะ ในการที่พูดแบบนี้มันเป็นความลับของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้จักคิดเว้ยคุณจะตกเป็นเหยื่อเสมอไป แต่ต้องมีอย่างหนึ่งนะที่คุณต้องทำนะ คือเทคนิคคุณต้องเป๊ะนะ คือ DW อ่ะมันรวยเร็วก็จริง แต่มันก็ทำให้คุณหมดตัวได้เหมือนกัน สมมุติว่าเทคนิคคุณเป๊ะแล้วคุณจะได้เกิน 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 8 ช่อง เรื่องของคุณเลย อันดับที่ 2 นะ คุณต้องวางแผน เราจะมาดู planner วางแผนสำหรับเทรดเดอร์ เราต้องมีการวางแผน แผนที่ 1 นะคะ เราต้อง planning ก่อนที่คุณเนี่ยจะเล่น DW ได้นะคะ คุณจะต้องเล่นหุ้นใหญ่ให้เก่งก่อน คุณจะต้องเข้าใจพฤติกรรมของหุ้นแม่ก่อน หน้าเทรดต้องเป๊ะ volume ต้องเป๊ะindicator ต้องเป๊ะ bid offer ต้องเป๊ะ คือคุณต้องเป๊ะในเรื่องเทคนิคก่อน คุณถึงจะมาเรียนเรื่องของ DW เราจะต้องไปหาข้อมูลพวกนี้ให้เจอ ถ้าเมื่อไหร่คุณเจอแล้วไปข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือการศึกษาเชิงลึกเกี่ยวกับงานวิจัยเกี่ยวกับ DW เวลาที่นักเรียน search ใน Google นักเรียนต้องฟังหูไว้หูนะ มันจะเชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างแม้กระทั่งคนที่ภาพลักษณ์สวยหรู มีทุกสิ่งทุกอย่าง คุณก็ต้องกรองก่อน มันอาจจะไม่ใช่ทุกสิ่ง และอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณเห็นนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นสมบัติของพ่อแม่ แต่บางทีมันก็อาจจะเป็นสมบัติของเขาเอง อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 คุณต้องดีไซน์ คุณต้องออกแบบหุ้น scope ของหุ้นที่คุณต้องการ ถ้าเป็นของงานก่อสร้างคุณต้องออกแบบ scope เนาะว่าคุณจะเป็น civil 100%เป็นสถาปัตย์100%หรือคุณจะเป็นแค่พนักงานเขียนแบบ หรือคุณจะเป็นแค่Estimate อะไรเงี้ย คุณก็ต้องออกแบบขอบเขตของชีวิตคุณชัดเจนว่าคุณต้องการเล่นหุ้นแบบไหน สมมติว่า space ราคาต่างถึง 2 บาท คุณจะเล่นแค่นี้ คุณก็กำหนดขอบเขตของคุณมาเลยว่าคุณจะเล่นแค่นี้ ถ้าคุณกำหนดขอบเขตว่าคุณอยากจะเล่น 100 ถึง 400 บาท คุณก็กำหนดขอบเขตของหุ้นที่คุณจะเล่นมาเลย เพราะอะไรรู้ไหมในการที่คุณโฟกัสทั้งตลาดได้ไหม มันทำได้นะนักเรียน แต่มันจะทำให้คุณโฟกัสเยอะเกินไป ถ้าในช่วงแรกครูแนะนำให้คุณเลือกขอบเขตตาม space ราคาที่คุณต้องการ โอเคไหมอย่างที่ครูบอกเนาะ ก่อนที่จะมา DW เนี่ย คุณต้องศึกษาหุ้นแม่ หรือหุ้นซิ่งเนี่ยให้มันเก่งก่อน พอมันเก่งแล้วนะคะ ค่อยมาในส่วนของงานวิจัย DW โอเคไหมแล้วเราก็ค่อยมาออกแบบดีไซน์กันอีกทีนึงว่าหุ้นแบบไหนที่เราจะเล่นนะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 strategy กลยุทธ์ ต้องบอกอย่างหนึ่งนะ ภาษาอังกฤษไม่แม่นนะ คุณต้องคิดค้นกลยุทธ์ในการเทรด DW ของคุณว่าคุณจะเทรดแบบไหน คุณจะรับมือกับมันแบบไหน ถ้าแผน A มันไม่โอเค คุณใช้แผน B ได้ไหม คุณต้องมี A B C D E F G คุณต้องมีหลายแผน เพราะว่าแผนเดียวบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ HANA KCE BCP ESSO บางตัวมันพักตัวถูกไหม บางตัวมันมา สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้าใครได้เทรดจะรู้ว่า HANA KCE BCP ESSO Delta เขาก็จะสลับกันมาถูกไหม เพราะฉะนั้นอะในการเทรดของคุณ คุณจะต้องมีกลยุทธ์ A B C D บางทีเราอาจจะคิดค้นกลยุทธ์เป็น 10 กลยุทธ์ในวันเดียว พูดดูมันยากใช่ไหม แต่ถ้าเราทำบ่อยๆนะคะ เราทำทุกวันเนี่ยมันก็จะง่ายเอง โอเคไหมนะคะ แล้วก็แผนสุดท้ายนะคะ แผนที่ 5 recheck เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเทรดไปแล้วเนี่ย คุณต้องกลับมา recheck ตัวเอง หมายถึงว่าคุณเนี่ยจะต้องมาเช็คว่าแผน A แผน B แผน C แผน D เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเวลาเราเอาไปปรับใช้แล้วเนี่ย มันสามารถทำกำไรให้เราได้ไหม แต่ครูจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะ เวลาที่คุณเริ่ม DW ครั้งแรกนะคะ ครูไม่แนะนำให้คุณใช้เงินหลักแสนนะ ครูแนะนำให้คุณใช้เงินแค่หลักหมื่น ถ้าคุณรักษาเงินหมื่นไม่ได้ คุณก็รักษาเงินแสนไม่ได้ คุณก็รักษาเงินล้านไม่ได้ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณรักษาเงินหมื่นได้ แล้วค่อยใช้หลักแสนหลักล้าน โอเคไหมเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณนะยังไม่เข้าใจเลยว่าไอ้หุ้นที่ขึ้นเนี่ยมันขึ้นเพราะอะไร หุ้นที่ลงมันลงเพราะอะไร แล้วก็อย่ามาพูดนะคำว่าเพราะข่าวนะ มันไม่เกี่ยวกับข่าวนะคะ ข่าวดีหุ้นทุบเยอะแยะไปนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรารู้จักคิดเนี่ย รู้จักวางแผนกลยุทธ์ เราจะมีกำไรมากกว่าคนที่ไม่วางแผนเสมอ คนที่เป็นนักรบที่กล้าหาญล้วนวางแผนกลยุทธ์มาเป็นอย่างดี ก่อนที่เราจะจากกันเราก็อยากฝากเอาไว้นะคะ DW เนี่ย เป็นคำตอบของทุกสิ่ง แล้วก็เป็นคำตอบของคนที่ต้องการรวยเร็วที่สุด แต่มันก็ทำให้คุณจนเร็วเช่นเดียวกัน ถ้าคุณไม่มีความรู้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมแท็กคนที่คุณรักนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Knock you out.